อืมเผ็ด
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกให้ต่อไปนี้เออมันเป็นวิธีเออพิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอลูกพอเหมาะสมสับสับฉับฉับไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นไอมะนาวน้ำปลาน้ำตาลทราย
สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้เราจะมากินส้มตำกันนะคะ วันนี้จะเป็นตำหน่อไม้กุ้งสุกนะคะ แล้วก็มีผักสดด้วย น่ากินมากเห็นแล้วยังน้ำลายไหลเลย มาเป็นคลิปส้มตำกันบ้างเนาะ หลายๆคลิปก็ส้มตำเพราะชอบ ช่วงนี้เป็นยังไงกันบ้างคะโควิด หลายคนก็แย่เลยเนาะ <laughs> รวมด้วยน๊อตโตะด้วยก็แย่เหมือนกัน ซึ่งไม่ได้ทำงานเลย ร้านก็ไม่ได้เปิด ขอให้ อ๋อพระคุ้มครองพระรักษานะคะ ขอให้ทุกคนแคล้วคลาดปลอดภัยจากโควิดนะคะ ขอให้ร่ำขอให้รวยทุกคนค่ะ สาธุ เรามากินส้มตำกันดีกว่า วันนี้จะแซ่บขนาดไหน อืม ส้มตำพริกแบบเยอะมาก อืม ลองลองเลย อืม กุ้ง กระดาษมาลองเปลือกก่อน ถั่วกรอบกรอบ อืม มันจะกรอกละ อืม ใช้ช้อนเบิดเลยเนาะ มีผักบุ้งมั้ย น๊อตโตะตำเองนะ ขนาดนั่งในห้องแอร์เหงื่อยังแตก แซ่บหลาย แซ่บมาก ใครแชทมาว่าอะไรวะ อืม กินตำหน่อไม้แก้มกับหน่อไม้ ถ้ามีขนมจีนคงจะเลิศอ่ะ อืม วันนี้กินกุ้งสุกก่อน อืมเผ็ด อันนี้แบบไม่มีน้ำตาล อ๋อเผ็ด เป็นโรคจิตเนาะ ชอบทรมานตัวเอง เผ็ดแต่ชอบ กินน้ำอัดลมแล้วมันจะเลอ ไส้กรอกวุ้นเส้น อันนี้อร่อย อยู่ไหนกันบ้างคะทุกคน เป็นพื้นที่สีแดงหรือเปล่า น๊อตโตะอยู่จันทบุรี <coughs> ตอนแรกมีคนติดสาม สามหรือสี่คน แล้วก็รักษาหายหมดละ ไม่รู้ว่าสิ้นเดือนเมษายนนี้จะได้เปิดร้านหรือเปล่า เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนนะคะ สู้ไปด้วยกัน โดยเฉพาะ คุณหมอพยาบาล ผู้ช่วยพยาบาล สู้ๆค่ะ อ้ายเผ็ดมาก กุ้งเยอะมาก ทุกคนอย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้น๊อตโตะด้วยนะ อิ่มแล้วอะ เผ็ด เก็บขยะก่อน อุตส่าห์ตำตั้งนาน บ๊ายบายค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติ